สวัสดีครับ พบกับทีเด็ดบอลวันละตัวของวันที่ แปด กรกฎาคมนะครับ ครับ วันนี้ก็จะมาในลีกของ ยูฟ่านะครับผม ในคู่ของ Levadia นะครับ พบกับ ลิกาดฟุตบอลสโลกานะครับผม คู่นี้นะครับเป็นคู่ที่สูสีครับ แล้วก็ฟอร์มโดยรวมนะครับ ดูดีทั้งคู่เลยครับ Levadia ครับ ชนะมาแล้วนะครับ สามเกมติดนะครับที่ผ่านมานะครับ ส่วนลิกาดนะครับ ลิกาดก็ชนะมาแล้วนะครับ สี่เกมติดนะครับผม ครับ ทั้งคู่นะครับ เป็นฟุตบอลที่เวลาเจอกันนะครับ head to head นะครับ มี over สองจุดห้า ขึ้นตลอดเลยครับ แล้วก็มีการผลิตสกอร์ครึ่งแรกนะครับ ใน สี่ส่วนห้า เช่นกันครับ เป็นคู่ที่มีการทำสกอร์ได้เยอะครับ คู่นี้นะครับ สำหรับ Levadia แล้วนะครับ มีการทำสกอร์ผลิตในครึ่งแรกนะครับ ที่เยอะจัดๆเลยนะครับ ซึ่งใน ห้าส่วนห้า นะครับ เขามีการผลิตสกอร์ที่เกิดขึ้นตลอดเลยครับ อย่างน้อยหนึ่งลูกครับ ส่วนลิกาดครับ ลิกาดนี่จะมีการผลิตสกอร์ในครึ่งแรกนะครับ ใน สี่ส่วนห้า นะครับ ซึ่งเวลาไปเยือนอาจจะไม่ดูดีเท่าไหร่ครับ แต่ ในลีกนี้ครับ การไปเยือนของเขาครับ เป็นต่อให้ Levadia ครับผม ซึ่งเมืองแล้วก็หนึ่งลูกก็เจ้าครับ จบกันไปครับ แต่สำหรับผมมองแล้วว่า Levadia น่าจะสู้ได้ครับในบ้านครับ ทั้งสองคู่คิดว่าน่าจะเตรียมพร้อมมากันดีนะครับ ผมคิดว่าแนวรุกทั้งสองฝ่ายน่าจะมีการผลิตสกอร์ที่เกิดขึ้นได้แน่นอนครับ ในส่วนของผมครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ คู่นี้ครับ คิกออฟกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาโต๊ะนะครับ เปิดมาในราคาที่ หนึ่ง ลูกครับ หนึ่ง ลูกในน้ำที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ ก็ถือว่ากลางๆครับ โอเคครับ โต๊ะคิดว่าน่าจะมี หนึ่ง ลูกแน่นอน แล้วก็มีเปิดมาในราคา หนึ่งจุดสองห้า ครับผม หนึ่งจุดสองห้า ราคาจะอยู่ค่าน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ครับ คิดว่าน่าจะใส่ไว้สัก หนึ่ง ลูกก่อนก็ได้ครับ คิกออฟกันในเวลา ห้าทุ่มครึ่งครับ ถ้าบอลเตะสดนะครับ อาจจะรอน้ำไหลสวยๆครับ หรือจะใส่ตอนบอลเตะก็ได้ครับ หนึ่ง ลูกครับ รอไหลมาครับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับ น้ำสวยๆครับ อาจจะใส่ก็ได้ครับ ถ้า ถ้า ศูนย์จุดห้า แล้วยังไม่ยิงครับ รอน้ำสวยๆครับ อาจจะใส่ก็ได้นะครับ ไม่มาให้ย้ำครึ่งหลังเหมือนเดิมนะครับ ใครชอบก็ลุยนะครับ ใครไม่ชอบผ่านได้นะครับผม ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ คลิปจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่ผมลงคลิปนะครับผม ครับ ก็ขอให้เฮงๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ